คุณคิดว่าการที่มันแบบมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะง่ายเหรอมันไม่ง่ายนะเว้ย
มันต้องมีลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่มันต้องมีลิขสิทธิ์นะครับคล้ายๆกับแลคตาซิดอ่ะ
อ่ะไม่เกี่ยว
โอ้ เชี่ยโคตรสวย
ก็คือโมคือ
เพลงแม่งลอยขึ้นมาทันทีเลยเชี่ยโคตรสวยครับ
<laughs> สวยจริง สวยนะ ดีไซน์เนียนกิ๊บ
ไม่
ใส่แว่นกลับต่อ
เอา เวลามองผ่านเลนส์สีเขียวแม่งก็จะดูสีไม่ออกใช่ปะ
ใช่
แต่สีแม่งสวยมากครับนี่บอกตรงนะเพราะผมมีตัว
สวยครับ
realme ที่เป็นสีเขียวอยู่เดี๋ยวเทียบให้ดูไอคอนก็เปลี่ยนนะครับไอตัวไอคอนแอปของมันอะ
ไอคอนแอปอะ
แม่งแบบทำมาพิเศษเลยเว้ยเนี่ยดูดิตรงไอคอนแอปมันครับเห็นไหมสภาพอากาศ
เมฆสีทอง
วิดีโอก็เป็นทีวีแบบทีวีของบลูมา
ของบูมาใช่
แล้วก็แบบพวกแต้มสมาชิกรูปภาพหรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับมันทำให้มันแบบเข้ากับธีมของดราก้อนบอลน่ะ
มากที่สุด
แล้วคนที่ชื่นชอบดราก้อนบอลเนี่ยผมว่าแบบน่าจะซื้ออ่ะจริงๆ กราบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อยู่ช่องเกมจ๋า
อ้าวเฮ้ยแย่งช่องซะงั้น
<laughs> ครับผม
วันนี้เราได้สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่มานะครับอันนี้จัดการกันเองนะครับ realme Thailand ไม่ได้ส่งมาเนาะแต่ว่าเป็นรุ่นที่มีขายในเฉพาะต่างประเทศ
ครับผม อืม ครับ เรียกว่า special มาก
ใช่นะครับเป็นตัวคล้ายๆกับตัว limited เฮ้
ๆได้ เต็ด
ย
เซนเซอร์
ก็เป็นตัว Limited Edition อีกรุ่นหนึ่งที่ผมไก่แบงค์เนี่ยเรียกว่าตื่นเต้นกันตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาด้วยจำนวนที่น้อย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เครื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องแรกของประเทศไทยเลย
ครับ
realme GT Neo 2 Dragon Ball Edition
โอ้โห ชื่อยาวจัง
จริงๆชื่อมันยาวกว่านี้แต่ว่าผมจำมาไม่ได้
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นซับไตเติลมาแล้วกันนะครับ
น่าจะไม่พอ
Dragon Ball Z นะครับก็คือยุคผมกับยุคไอ้แบงค์เลยตื่นเช้ามาก็ชาลา
ใช่ เฮ้ย ผมอีกเพลงหนึ่ง
เพชชาลามันจะมีเพลงก่อนหน้านั้นอีกเพลงหนึ่ง
ก็คือโมคือ เจนแรกเลย
อันนั้นน่ะคือเพลงสมัยพ่อกู
โอ้โห
คือผมเซอร์ไพรส์มากคืออะไรรู้ป่ะตอนที่ Dragon Ball Z มันกำลังฉายในทีวีอ่ะ
คือ ครับ
ตอนนั้นผมน่าจะประมาณสักประถม
อืม
พ่อผมอ่ะกับเพื่อนพ่อคุยกันเรื่องดราก้อนบอลรู้เรื่อง
จริงปะเนี่ย
แสดงว่าดราก้อนบอลแม่งต้องมีตั้งแต่รุ่นพ่อกูอ่ะ
History ยืดยาว
เดี๋ยวไว้ค่อยเล่ากันอีกทีนึงแต่ว่าดราก้อนบอลสมัยก่อนเนี่ยพ่อบอกว่ามันภาพมันไม่ได้สวยเหมือนในภาค
<laughs> ครับผม
Z
อืม
มันเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็คุยกับเพื่อนพ่อนะครับทั้งแก๊งลุงหมายเขานั่นแหละนะครับก็ถ้าเกิดลุงหมายดูอยู่ก็สวัสดีลุงหมายด้วยแล้วกัน
อ่าครับ ลุงหมายนี่มีชีวิตจริง ๆ นะ
ใช่ใช่ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> เพื่อนพ่อกู โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนิดนึงแล้วกันอันนี้เราได้มาจากร้านพี่โอม
<laughs> ครับผม
จริงแล้วไม่ได้ชื่อพี่โอมหรอกชื่อพี่แมน
ครับผม
ชื่อร้าน OM Second Hand นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้แต่ว่าอันนี้เสียตังค์เองนะครับเขาไม่ได้ให้มาฟรีๆโอเคไหม
อ่า ครับผม ขอบคุณไว้ก่อน
ขอบคุณไว้ก่อน
ครับผม
แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวของ realme GT Neo
ครับ
ก็ไปดูได้ทั้งคลิปปกติแล้วก็คลิปที่เราพาพิสูจน์กัน
ครับ ชำแหละ เออ
โอเคมาแกะดูกันนะครับผมอันนี้พี่แมนนะครับเจ้าของร้านเขาแกะมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาแกะย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนี่เขาห่อมาให้เขาบอกว่าโหนี่แบบเป็นเซ็ต
อืม special นะ
special มากหายากมากที่เมืองจีนนี่คือคุณต้องไปต่อคิวซื้อกันตั้งแต่ตี
โอ้โห
5
เพราะว่าของมันขายดี
ร้านเปิดตอนนั้น
<laughs> โอเคได้
ครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นโงกุล
คนไหนชื่อโงกุลเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ทั้งสามคนเลย
มันทั้ง 3คนแต่ว่าคนละร่างกัน
ครับผม
อันนี้เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าขั้น
สายยาไหนขั้นหนึ่ง
1 นะครับอันนี้ขั้น
โอ้โห
3ถ้าขั้น2จะเป็นผมแดงมั้ง
เอ้ยไม่ขั้นสองก็ผมอย่างนี้แหละขั้นสามเนี่ยผมยาวเฟื้อยไปถึงตูด
จริงเหรอ ก็เนี่ยคือขั้น3ผมมันยาวเว้ย
อ๋อผมยาว
โงกุลบังอยู่
อ๋อทำไมไม่ตัดอ่ะ
ถ้าผมแดงมันร่างไอ้เจ้าพิภพอ่ะ
ใช่
นั่นแหละนะครับหมัดไกโอ
เฮ้ยหมัดกายาฮะ
เอ้ยคนละไอ้นั่นแอทแทกไอ้ไม่ใช่อันนั้นมันไกอานี่มันอยู่ใน God of War
ใช่
ฝั่งด้านข้างนะครับก็จะมี realme X Dragon Ball Z Dragon Ball มีกี่ภาคจำได้ปะ
ครับผม Z โอ้โหมีภาคแรก ZGT แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดตามเลย
ตอนนี้ล่าสุดก็จะเป็นภาคที่เป็นภาคบิสอะท่านบิสอะเขาเรียกภาคอะไรวะ
อืม โอ้เยอะมาก
เนี่ยภาคล่าสุดเนี่ยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยครับก็เป็นภาคที่ไปต่อสู้กันบนสังเวียนแล้วก็เอาจักรวาลมา8จักรวาลมั้งเอามาต่อยตีกัน
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้นอกโลกละ
เดี๋ยวนี้ไปนอกโลกนะครับไอ้เหี้ยพลังเริ่มโอเวอร์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วนี่คือร่าง 3 อันนี้คือร่างปกติของซุนโงกุลนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่านี่ก็จะเรียกว่าโกคูก็ได้
เออร่างสาม ใช่ โกคู
นะครับแล้วก็อันนี้เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าขั้น1 ที่เปิดได้ตอนที่สู้กับฟรีเซอร์
ขั้นแรก เด็กเพิ่งขึ้น
ที่ดาวนาเมก
ใช่โอ้
กูจำได้เลย
ข้อมูลนายแม่นมาก
ตอนนั้นเนี่ยเขาพอเปิดร่างซูเปอร์ไซย่าเสร็จเขาเรียกบอลเกงกิมาถล่ม
เฮ้ย
ถัดมาเนี่ยร่างนี้เนี่ยเปิดได้เป็นร่างที่เป็นร่าง 3 ตอนนี้ผมจำเป๊ะๆไม่ได้น่าจะเป็นจอมันบูตอนนั้นเนี่ยก็จะมีโกคูผสมร่างกับเบจิต้า
สู้กับใคร จอมมารบู เวจิโต้
เวจิโต้ชื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าร่างนี้จะเน้นเรื่องของพละกำลัง
อืม <laughs> ครับ
แล้วก็ความเร็ว
อืม
นะครับคือเน้นกำลังล้วนๆเลยแต่ว่าไม่ได้พลิ้วไหวเหมือนกับร่างแรกแล้วก็ไม่ได้พลิ้วไหวเหมือนกับร่าง4 จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปต่อเนื่องกับภาค
ครับ
GT ด้วยนะ
ใช่
ภาค GT เนี่ยจะเป็นร่างลิงสีแดงนะครับแล้วก็ใช่แล้วก็ผมยาวนะครับทรงจะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดที่ผมไก่แบงค์เนี่ยก่อนที่เราจะมานั่งอัดกันเนี่ยนะครับเราไม่ได้คุยกันเลย
ยาวเลย แปลงร่างได้ด้วย ครับ ใช่
แม่งอยู่ใน cerebellum ส่วนกลาง
สมอง
เพราะว่า
จำได้แต่เรื่องไร้สาระครับผมเฮ้ย
<laughs> นี่ ร่าง3โอ้ยเชี่ยด้านในกูเกือบจะเปิดปิดไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย
ง้างอะ เฮ้ยเดาถูกด้วยนี่
อะไรวะ
ก็นี่ไงร่างแรกที่มันแปลงร่างเนี่ยสู้กับฟรีเซอร์
อ๋อใช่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 แล้วก็อันนี้เซล
ร่าง เออ
อันนี้คือเบจิต้าที่มาสู้กับโงกุลแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหมัดไ
ไกโอ
กโอแล้วก็อันนี้เป็น ร่างหนึ่งตอนที่สู้กับฟรีเซอร์
ครับสู้สู้ ครับ
ที่ดาวนาเมกนะครับแล้วตอนนั้นดาวนาเมกใกล้จะระเบิดอีก 5 นาทีจะระเบิด
อืม ครับ แล้วทำไง
กูดูไปประมาณ4 เดือน แล้วก็อันนี้คือตอนสู้กับเซลล์
ครับ
ซึ่งคนที่เป็นคนพิฆาตเซลล์จริงๆเนี่ยก็คือลูกของโงกุลก็คือโกฮัง
โกฮัง ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นภาคของ
จอมมันบรู
ใช่จอมันบูจะมี2ร่าง
ใช่
ร่างใจดีที่อยู่กับซาตาน
ครับ
แล้วก็ร่างใจร้ายที่ดูดกินพลังงานจากคนอื่น
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับก็นี่เป็น3ร่างที่เราเรียกว่าเราผูกพันแล้วกัน
ครับ
นะครับอยู่มาตั้งแต่ภาค Z เนาะ
พอร่างอื่นเราก็ไม่รู้เรื่องกันแล้วล่ะ
ตอนนั้นมันหมดยุคเราพอดีเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงครับ
ครับ สวยอ่ะ
สวย
นี่เปิดมาก็ง้างรอแล้ว
อันนี้ก็คือร่าง 3 นะครับ แล้วก็เป็น
ครับ
GT Neo 2 นี่มีแบบชื่อบอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็สวยงามนะ
อืม ครับ
สายสะสมอะด้านหลังเป็นจอมันบู คือเขาอยู่ภาคเดียวกัน
อืม
เห็นไหมเนี่ยร่าง 3 จะมาภาคจอมันบู
ใช่บูเท่กว่าอีกเนาะ
บูก็มีหลายร่างนะจริงแล้วจอมันบูแม่งแบบแม่งเท่มากเลยนะตอนนั้นมีจอมันบู
มันสง่า ใช่
จอมันบาบิดี้อะไรประมาณนั้นนะครับโอ้ยเชี่ยนี่ขนาดกูไม่ได้ดูเป็น 10 ปีแล้วนะ
อืม เฮ้ย เฮ้ยเทพเจ้ามังกรมานี่ก่อน
นี่มีบัตรเทพเจ้ามังกรให้ด้วยครับ
เขาเรียกการ์ดหรือเปล่า
เออว่ะโอเคเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันการ์ดเทพเจ้ามังกรนะครับแล้วก็สติกเกอร์นี้ได้เป็นเบจิต้าตอนที่เปิดซูเปอร์ไซย่าได้นะครับแล้วก็เบจิต้าเนี่ยจะตามหลังโงกุลอยู่
ครับ โอ้โห เบจิต้าซูเปอร์ไซย่า ใช่ครับ
1 ขั้นเสมอ
19
โงกุลเนี่ยได้ขั้น 3 แล้วอันนี้เพิ่งได้ขั้นแรกนะครับตอนนั้นเบจิต้าก็แบบโกรธมากแล้วก็อันนี้เป็นเทพเจ้ามังกรนะครับแล้วก็มีน่าจะเป็น
ครับ ครับ เออ โกเทน
ไม่น่าจะเป็นโงกุลนะ
โงกุนตอนเล็กเหรอ
ใช่โงกุลตอนเด็กๆกูไม่รู้เหมือนกันใครรู้ตอบให้หน่อยอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเครื่องสเกลอะ
หน้ามันคล้ายเหลือเกินกับโกเทนเนี่ย ครับ อืม
ตึ๊ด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 
หาเป้าหมาย
อันนี้เป็นเมฆสีทองหลังๆมาไม่รู้หายไปไหนละ
มันบินได้แล้ว
หรอ
ครับ
เมฆสีทองเนี่ยมันขึ้นได้เพราะว่าโงกุลเนี่ยมีจิตใจบริสุทธิ์
ไม่เคยโกหกใคร
ใช่นะครับเป็นคนดีว่างั้นเถอะ
ครับ
แหม คนดี
อืม <laughs> เดี๋ยว
เหม็นกลิ่นกะทิเอ้า
นะ
หมายถึงว่าโงกุลเป็นคนดี
อ๋ออืม
ชอบกินกะทิ
<laughs> อ๋อครับ
ไปเรื่อยนะเฮ้ยผมชอบนะไอ้โลโก้เนี้ยสวยครับสวยแล้วก็อันนี้เป็นจอมันบูภาคจอมันบูละ
อืม ครับ
นี่คือโงเทนคูสก็คือโกเทนกับทรัง
อ่าใช่
มาฟิวชั่นกัน
featuring กัน
ฟิวชั่น
อย่าเลย <laughs> มันจะเขินเอานะ
<laughs> กิมิเนโตะ
<laughs> มันจะเขินเอานะ
อันนี้จอมันบูกับมิสเตอร์ซาตาน
เออ
นะครับแล้วก็นี่โงกุลแล้วก็นี่สัญลักษณ์สำนักเขาสำนักท่านผู้ถ้ำเต่า
ครับ พูดเท่าเต่า
ลิ้นกูพัน
รีบไปไหนเนี่ย
วันนี้ช่วงนี้ลิ้นพันเยอะนะ
โอ้โหนี่หมายเลข10เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เป็นลูกของ
จีเอาไม่ใช่จีจี้ชื่ออะไรแล้ววะ
นั่นแหละคุณ
ผมจำไม่ได้แต่รู้แค่ว่าเป็นลูกของซาตาน
เป็นลูกของซาตาน
เก่งกว่าซาตาน10 เท่า
คุณบีบี้หรืออะไรวะวีดี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่วีดี้เหรอ
เออไม่ใช่ถ้าจีจี้อ่ะ
เมียของโงกุล
เมียโงกุล
อันนี้เป็นอะไรนะมันชื่อโกฮังที่มันเป็นคล้ายๆกับซูเปอร์แมนอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
โกหัง ใช่ มันเออช่างมัน
ขึ้นชื่อมาให้แล้วกัน
เออ
อันนี้คือท่านเทพเจ้าสูงสุด
ครับ
น่าจะเป็นแก๊งนั้นอ่ะแก๊งพวกแบบคล้ายๆเทวดาคล้ายๆกับท่านเจ้าพิภพอ่ะ
กูจิแกง
แต่ว่าเป็นขั้นเหนือกว่า
ครับ
แล้วก็อันนี้คือดราก้อนบอลนะครับอันนี้เป็นโลกของท่านเจ้าพิภพ
ข้างบนเออโลกข้างบนอ่ะ
เป็นบ้านของท่านเจ้าพิภพที่โงกุลไปฝึกพลังแล้วก็โดนทำลายบ่อยชิบหายไม่มีอะไรละอันนี้ก็เป็นคู่มือธรรมดาคือมันเด่นตรงสติกเกอร์ที่มันให้มาอย่างเงี้ยมันเป็นสติกเกอร์แบบ
ทำลาย
limited edition นะครับ
ครับหาไม่ได้
ใช่หาได้เอา
อืม
มึงก็ไปหาสติกเกอร์ให้เขาตัดมันก็มีละแต่นี่คือถูกลิขสิทธิ์ไงคุณคิดว่าการที่มันแบบมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะง่ายเหรอมันไม่ง่ายนะเว้ย
เออ มันต้องมีลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่มันต้องมีลิขสิทธิ์นะครับคล้ายๆกับแลคตาซิดอ่ะ
อ่ะไม่เกี่ยว
โอ้
โอ้
เชี่ยโคตรสวย
ข้าคือโมคือ
เพลงแม่งลอยขึ้นมาทันทีเลยเยี่ยโคตรสวยครับ
สวยจริง
สวยมากสวยมากอ่ะเดี๋ยวมาเปิดแกะกัน
ครับ
ของแถมในกล่องแบงค์
ดูก่อนเลยอู้มีเคสด้วย
มันก็มีอยู่แล้ว
อ๋อตกใจไว้ก่อน
เคสเนี่ยอันนี้ผิดหวังนิดหน่อย
อืมครับ
นึกว่าจะได้เคสที่แบบว่าเป็นลายเป็นนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นเคสแบบปกตินะครับแล้วก็เคสเนี่ยจะเป็นผิวดำด้าน
อืม ครับ
ส่วนฝั่งด้านในเนี่ยจะเป็นดำเงานะครับเป็นการตัดกัน2
อืม
layer แล้วก็เคสเนี่ยจะ protect เลนส์กล้องได้นิดหน่อยมาอยู่อันนี้
ถ้าเป็นเคสใส่น่าจะสวยเนาะหมายถึงใส่
ดี มันจะได้โชว์นี้ขึ้นมาด้วยนะ
ใช่
ว่ะจริงจริงอันนี้เห็นด้วยกับแบงค์แบงค์ฉลาดมาก
ครับ <laughs> กินข้าว
กิน วิตามิน B รวม
เอา
เฮ้ยเข็มจิ้มซิม
โอ้โห
เป็นดราก้อนบอล 4ดาวคนอื่นได้5ดาวก็มาแลกกันได้
ดราก้อนบอล ครับ
นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะได้สีอะไรไปเนาะแล้วก็หัวชาร์จไม่ได้มีลายพิเศษอะไร Dare to Live
อืม
กล้าที่จะพุ่ง
อืมก้าวข้ามมาแล้วครับ
ไม่มีหูฟังมาให้นะครับไม่มีหูฟังมาให้มีแค่เข็มจิ้มซิม
อืม เข็มซึม
นี่คือของแถมที่คุณจะได้ทั้งหมดหลังจากที่ซื้อตัว
โอ้โห
realme GT Neo 2 ไปนะครับที่เป็นตัว
ครับ
Dragon Ball Limited Edition มาขอแกะตัวเครื่องให้ดูกันหน่อยดีกว่า
Edition อืม
นะครับเครื่องผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนให้ความสำคัญกันนะเพราะว่าสีเครื่องมันแปลกไป
อืม สวยนะดีไซน์เนียนกิ๊บใส่แว่นกลับต่อ
เฮ้ย เอา
อืม
เวลามองผ่านเลนส์สีเขียวแม่งก็จะดูสีไม่ออกใช่ปะ
<laughs> ใช่
แต่สีแม่งสวยมากครับนี่บอกตรงนะเพราะผมมีตัว
สวยครับ
realme ที่เป็นสีเขียวอยู่เดี๋ยวเทียบให้ดูเนี่ยโดยปกติมันจะเป็นอย่างนี้อ้าว
เอา
อะไรหล่น <laughs> เอาเฮ้ยอย่าเล่นเลนกล้องวางไว้วางไว้วางไว้
ยังวางไม่หยุด
ถ้าเป็นรุ่นปกติตัวสีเขียว
ครับ
มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นผิวด้านๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นผิวด้านเหมือนกับตัวสีเขียวเลย
อืม อืม
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นกระจก
ครับ
ตอนตัวสีเขียวแล้วคิดเป็นกระจกเพราะว่ามันแน่นมากงานประกอบมันเหมือนกระจกเป๊ะเลยแต่ว่าพอใช้งานจริงมันไม่ใช่มันเป็นพลาสติก
ใช่ อืม ครับผม
อ่ะให้ดูสีกันนิดนึง
อืม
ลองลูบดูแบงค์สีมันจะเหมือนกับตัว GT Neo 2 เลยเว้ย
เฮ้ย pop-up ด้วย
จริงเหรอ
ลองดู
อ๋อใช่ใช่ใช่มันเหมือนแบบ
ลองได้ปะเนี่ย
ไม่เว้ยมันทำดีมากเลยนะเดี๋ยวซูมให้ดูตรงโลโก้สำนักท่านผู้เฒ่าเต่าเลย
<laughs> ครับ
ปกติฝามันจะเป็นฝาแบบด้านๆแล้วไอ้โลโก้ท่านผู้เฒ่าเต่าเนี่ยครับที่เป็นสำนักอ่ะมันเหมือนแบงค์บอกเลยมันปั๊มนูนขึ้นมา
อืม เออมันเด้งขึ้นมา
แล้วมันทำดีด้วยนะแล้วเวลาเราโดนแสงครับมันเหมือนกับไอ้ตัวฟอนต์ภาษาจีนตรงเนี้ยหรือว่าภาษาญี่ปุ่นก็ไม่รู้นะ
จีนแหละ
แม่งเด้งขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเจ๋งมากตรงเนี้ย texture สัมผัสคือดีแบบดีมาก
ฟิวจับครั้งแรกเป็นไงล่อเลย <laughs> เดี๋ยวคนละมุก
ลืมลูกลืมเมีย <laughs> ใช่ทำมาดีเลยโอ้
มาเลยเหรอ
เราไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับเปิดปุ๊บมาสิ่งแรกที่คุณเห็นเลยคือ wallpaper มันเปลี่ยนไป
โอ้โห
โกคู
โกหู
เป็นร่างธรรมดาแล้วก็ร่างซูเปอร์ไซย่า
ครับ
เนี่ยขออนุญาตเปิดแสงสว่างหน้าจอให้ได้ชมกันนะสวยไหม
สวย
โหมัน wallpaper ข้างในก็เปลี่ยนไอคอนก็เปลี่ยนนะครับไอตัวไอคอนแอปของมันอะ
ไอคอนแอปอะ
แม่งแบบทำมาพิเศษเลยเว้ยเนี่ยดูดิตรงไอคอนแอปมาครับเห็นไหมสภาพอากาศ
เมฆสีทอง
วิดีโอก็เป็นทีวีแบบทีวีของบลูมา
ของบูมาใช่
แล้วก็แบบพวกแต้มสมาชิกรูปภาพหรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับมันทำให้มันแบบเข้ากับธีมของดราก้อนบอลนะ
มากที่สุด
แล้วคนที่ชื่นชอบดราก้อนบอลเนี่ยผมว่าแบบน่าจะซื้ออ่ะจริงๆ
ของว้าวเลย
ไอคอนไม่ได้ทำแค่อันสองอันนะทำทุกอัน
อืม
เนี่ยคุณดูดิ พวกแอป Wallet อ่ะ เชี่ยกูโคตรชอบโลโก้ Wallet เลยเว้ย
จ่ายตังค์อะเนาะ
เออทำมาดีสัตว์อ่ะ นี่เนี่ยไอตัวไอคอนโทรอ่ะ ดูดิ ไอคอน Messenger อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ อันนี้น่าจะเป็นกล้อง
อืม
ไอกล้องเนี่ยคือทำให้มันเหมือนกับเลนส์กล้องในดราก้อนบอลจริงๆ
ในดราก้อนบอลใช่
เชี่ยโคตรเท่
คลาสสิก
เท่จัด เชี่ย
อืม
โอ้โห แค่ธีมกับวอลเปเปอร์นี่ก็กินขาดแล้วครับ เพิ่มไป 2,000 ซื้อเหอะ
ครับ อืมเอาจริงๆเนาะ
สเปคโดยคร่าวๆนะครับของตัว realme
GT Neo 2
ตัวนี้นะครับที่เป็น Dragon Ball Edition นะ
ครับ
จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว refresh rate เนี่ยให้มาเป็น 120 Hz แต่ว่าความเจ๋งคือ
20 เฮิร์ตซ์
Touch Sampling
อ่า
Touch Sampling ตัวนี้เนี่ยครับอยู่ที่
600
600 แตะไปเลย พุ่งไปดาวอังคารน่ะ
ฮะ
ฮะ
ยังไม่ไป
เอาแล้วไอ้เหี้ย CPU ที่ให้มาครับแบงค์
<laughs> Snapdragon 870
แรงไหม
แรง
ใช้งาน 5G ได้นะครับแล้วก็
สบาย
RAM ที่ให้มาเนี่ย 12 กิก
ครับ
เป็นตัวท็อปเลยพร้อมกับมีฟีเจอร์ตัวขยาย
อืม
RAM เพิ่มได้อีก
เพิ่มอีกเหรอ
ใช่เนี่ยมึงลองไปกดดูดิในตั้งค่ามันสามารถขยายแรมเพิ่มได้อีกนะครับ คือจริงๆแล้วแรมแม่งก็เยอะอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูตัว about phone เนี่ย เห็นไหม
บวกเพิ่มไปเท่าไหร่โอ้
บวกเพิ่มได้อีก 7 12บวก7เป็น
19
19 เป็นการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ เป็นการใช้ซอฟต์แวร์นะแต่ว่ามันดันไปได้นะครับ
อืมอืมอืม
การขยายแรม ตัว storage ที่ติดมาให้จากโรงงานก็เป็น
56ครับผม
256 นะครับ แล้วก็เป็น UFS ตัวใหม่ สามารถใช้งานเรื่องของ Fast Charge 65 วัตต์ได้ มีแบตเตอรี่มาให้เนี่ย 5,000 มิลลิแอม
ครับ
พร้อมกับ Fast Charge 65 วัตต์
อืม
กล้องหน้าให้มา 16 ล้านนะครับ กล้องหลังให้มาเป็น 64 ล้าน น่าจะเป็น 12 ล้าน แล้วก็ 2 ล้านนะ หรือไม่ก็ 8 ล้าน 2 ล้าน คือผมไม่ค่อยแม่นเรื่องของสเปคกล้องตัวนี้เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่ามันถ่ายวิดีโอ 4K ได้
อืม
เป็น 4K 60 ได้ด้วยถ้าจำไม่ผิด เอาไปใช้เรื่องของการเล่นเกมเนี่ยนี่สบาย
ใช่
สายของเขา
ถ่ายของเขาเลย
ถ้าเกิดว่าซื้อแบบเวอร์ชันภาษาไทยหรือว่าเครื่องไทยอ่ะแบงค์ราคาแม่งโคตรดีเลยนะเว้ย
เท่าไหร่ครับ
13,990
โอ้โห
ดีจัดอะตอนนั้นที่เราจำได้เลยตอนที่เรารีวิวกันเนี่ยนะครับแบบตื่นเต้นกับราคา
โคตรดี ค่าหมด
<laughs> แต่ว่าตัวนี้คือเรามาให้ดูเนี่ยคือมันก็เหมือนกับตัวที่เรารีวิวแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าตัวลวดลายหรือว่าของแถมที่มันให้มาในกล่อง อย่างเช่นตัวเคสหรือว่าตัวอะไรพวกนี้ครับเห็นไหมเนี่ย
มันเยอะ
มัน พิเศษ
มัน special for you เลย
แมนนะครับแล้วก็มันเป็นตัว limited ดังนั้น จบจากซีซั่นนี้ไปมันก็หาซื้อไม่ได้แล้ว ใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอล
ใช่ครับ ครับ
ก็อาจจะหาซื้อมาเก็บไว้นะครับ ผมคิดว่าอนาคตราคามีโอกาสขึ้นนะ
เพราะมันหายาก
ใช่นะครับ แล้วก็ดราก้อนบอลเนี่ยนะครับมันเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ไม่แพ้พวกวันพีซไม่แพ้พวก
นารูโตะนู่นนี่นั่น
นารูโตะเลยเผลอๆผมว่าดราก้อนบอลเนี่ยน่าจะไอ้นี่กว่านะ
แมสกว่า
เพราะว่ารุ่นเก่าก็รู้จัก
ใช่
รุ่นใหม่ก็รู้จัก
ยาวนานหลายศตวรรษ
ใช่ พ่อผมยังรู้จักเลย
นั่นน่ะสิ
ถ้าพ่อผมกับลุงหมายรู้จัก ผมคิดว่าคนทั่วไปก็คงรู้จัก
ครับ
เปิดเพลงมาชา
เจ้าโบคืออ๋อคนละเพลงกันเราคนละเจนกันละ
เอา คนละภาคอะไรเงี้ ยของมึงร้องไงของมึงร้องไง
ของกูก็คือโบคือโบเจนแรกเลยตั้งแต่ตัวยังเด็กๆเนี่ย
อ๋อ อันนี้มันต้องชาลาเพชรชาลานี่ไงก็ดราก้อนบอลแซดไง
อันนั้นเจนแซดละ เออ
ถ้า GT ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
นะครับก็
ไม่ขอร้องดีกว่า
เอา
จำเนื้อไม่ได้
ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำสมัยเด็กๆของพวกเรานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ทางบ้านก็อยากจะซื้อ
ครับ อืม
แต่ว่าต้องเล่าก่อนว่ามันขายแค่ในประเทศจีนดังนั้น
ครับ
Play Store ไม่มี
ไม่มี
พวกศูนย์บริการก็ไม่รองรับซื้อมาแล้วเนี่ยเอาไว้ว่าเป็นของสะสมดีกว่าหรือว่าของที่เอาไว้ใช้ในการ
ครับ
support ทางด้านจิตใจ
อืม
อยากได้ลายพิเศษมันเหมือน figure ดราก้อนบอลที่เราซื้อมาแหละมันทำอะไรไม่ได้นอกจากวางโชว์เท่ๆตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะมีใครหลายๆคนที่ไปตามหากันแต่ว่าอาจจะหายากหน่อยนึง
ครับ ครับ
เท่านั้นเองนะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวให้แบงค์เอาไปทำรีวิวเกมสักเกมนึงแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะลงช่องเกมจ๋านะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเกมจ๋าก็
อย่าลืมมากดติดตามนะจ๊ะ
กดติดตามได้นะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
ครับผม
gu zap ก็อย่าลืม
กดติดตามเหมือนกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อ่ะโอเค
เป็นกำลังใจให้กับการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้
เสียตังค์ฟรีอีกแล้วกู
กู ท่องมา โอเคไปละไปจริงๆละ คือเราไม่ลากันหน่อยเหรอ
รายการกูรายการกันเอง
บ๊ายบาย
<laughs>